สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาทำเมนูที่ชื่อว่า หมูสามชั้นทอดน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ นี่นะคะนางเอกของเราหมูสามชั้นนะคะ ไปตลาดนะบอกเขาว่าเอาหมูสามชั้นนะคะ บริเวณช่วงท้องนะคะ เขาจะสวยที่สุดเป็นสามชั้นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สองชั้นนะ ถ้าเป็นสามชั้นเขาจะนุ่มค่ะสองชั้นเขาจะแข็งแล้วก็มันเยอะอันนี้เห็นไหมคะเขาจะแทรกอยู่3ชั้นแบบนี้เลยพลอยซื้อมา1กิโลแต่พลอยจะใช้แค่ครึ่งกิโลเท่านั้นนะคะ เส้นนี้1โลนะคะ ใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ จะได้สัดส่วนทำตามถูกนะคะ น้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัดรสนะคะ กับ ผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ จะได้นุ่มนวลและอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะเครื่องปรุงน้อยมากมีแค่3อย่างนะคะเพื่อนๆนี่นะคะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแล้วพลอยเนี่ยเตรียมถ้วย แล้วในนี้นะเพื่อนๆมีน้ำเปล่าอยู่1ช้อนโต๊ะนะ ในการทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เราต้องใส่น้ำเปล่าผสมลงไปด้วย เดี๋ยวเขาจะข้นเกินไปนะ นี่ค่ะน้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็พลอยวันนี้พลอยจะใช้เป็นน้ำเชื่อมมะพร้าวเชื่อมนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะพริกป่นพลอยคั่วเองค่ะ1ช้อนโต๊ะข้าวคั่วครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขาดไม่ได้ผงนัวค่ะ1ช้อนชาสำหรับน้ำจิ้มแจ่วมะนาวคั้นสดค่ะ2ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ซอยแล้วประมาณ1ทัพพีนะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆมะนาวเมื่อกี้ก็คั้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาให้ดู แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ใช้อย่างละประมาณ2ต้นนะคะ เพื่อนๆประมาณนี้นะคะ น้ำจิ้มนะอ่ะ นี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะพลอยมีผักอยู่นะคะพลอยจะสอนแต่งจานแบบง่ายๆ แบบบ้านๆไม่ต้องสวยมากนะคะ เอาที่เรามีนะคะ จะได้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะพลอยจะใช้เป็นกะหล่ำหัวใจนะคะ เด็ดออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราพลอยจะมาซอยนะคะนี่นะคะแล้วก็ใบเตยค่ะตัดมาเมื่อสักครู่นะคะแบบนี้นะที่สวนนะแล้วก็มีพริกหวานสามสีมีผักชีนะคะเดี๋ยวพลอยจะมาแต่งง่ายๆนะคะสไตล์พลอยเอาที่มีอยู่ในบ้านไม่ต้องไปหาซื้อเนาะนี่นะคะเราซอยกะหล่ำปีเล็กๆนะคะไม่ต้องยาวมากนะจะทานยากนะคะเราจะเอามาลองนะคะในหมูนะคะจะได้หมูของเราดูไม่มันแล้วก็สวยด้วยทานได้ด้วยหลายเวอร์ชั่นนี่นะคะเห็นไหมคะสวยไหมเอ่ยนะคะแล้วเราก็เอามาวางแต่งจานแบบนี้เลยค่ะบนใบเตยแล้วก็มีผักชีด้วยนะคะ สวยไหมคะแบบนี้ทำให้อาหารเราน่าทานนะแต่ถ้าเราไม่มีไม่ใส่วันนี้พลอยมีพลอยก็เลยใส่ไปด้วยนะคะแล้วก็พริกหวานนะคะ จะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะผ่าครึ่งเนาะแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะสัก 2-3 แว่นแต่งรอบๆให้สวยงามเนาะตรงไหนไม่สวยเราก็หยิบไปออกไปก่อนนะคะนี่นะคะหั่นประมาณ 2-3 แว่นแบบเนี้ยให้เขาสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะเนี่ยเราไปจัดจานให้ดูนะ อาหารอร่อยด้วยแล้วก็ต้องสวยด้วยค่ะนะคะแบบนี้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆแบบอารมณ์ดีอยากจัดจานสวยๆเหมือนพลอยวันนี้นะนี่ค่ะสวยมากๆเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวเวลาเราทอดเสร็จเดี๋ยวเราจะเอามาหมูมาวางตรงนี้แล้วเดี๋ยวดูเพื่อนๆมาดูว่าสวยหรือเปล่านะคะตามสไตล์พลอยแบบบ้านๆนะอ่ะเรามาปรุงน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ นี่นะคะน้ำเปล่านะคะ1ช้อนโต๊ะน้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะเพื่อเจือจางนะคะไม่ข้นไม่เหนืดเกินไปเนาะแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆนะผงนัวค่ะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่นะคะพริกป่นที่คั่วเองของพลอยลงไปเลยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากให้พลอยสอนคั่วพริกเม้นมานะเดี๋ยวพลอยบอกให้นะคะสอนอย่างสีสวยแบบนี้หอมเลยค่ะ นะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะเท่าน้ำปลานะน้ำตาล น้ำปลาน้ำตาลมะนาวเท่ากันค่ะอันนี้น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมน้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวเชื่อม ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะรวมกัน2ช้อนโต๊ะเท่าน้ำปลามะนาวสัดส่วนตามนี้อร่อยแน่นอนค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เท่ากันเลยนะเราหั่นมาค่ะหั่นมาหั่นหัวหอมกันนะคะพลอยจะหั่นซอยแบบนี้นะคะ หั่นแล้วซอยแล้ว1ทัพพีนะคะเพื่อนๆไม่ได้บอกเป็นหัวนะเพราะว่าบางทีหัวใหญ่หัวเล็กเนาะ เราหั่นแล้วค่ะแล้วเอาทัพพีมาตักเลยนะคะ1ทัพพีเห็นไหมคะถ้าคนติดตามพลอยก็จะรู้พลอยสัดส่วนใช้ง่ายมากพลอยจะใช้แค่1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชา1ทัพพีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็หาได้ในบ้านไม่ต้องตวงเนาะอ่ะนี่ค่ะต้นหอมผักชีใส่ไปเลยค่ะรวมกันสักประมาณอย่างละ2ต้นนะคะก็พอแล้วเพราะเราเอามาใส่น้ำจิ้มแล้วก็เหลือไว้แต่งโรยหน้าหมูนิดหน่อยให้สวยงามนะคะแบบนี้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยนะคะแบบนี้นะแล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเห็นไหมคะสีสันหน้าตาน่าทานมากเลยใส่ลงไปเลยค่ะหัวหอมแล้วก็ต้นหอมนะคะเหลือต้นหอมไว้นิดหน่อยนะอันนี้พอแบ่งไว้แล้วนะคะต้นหอมนะเอาไว้โรยหน้าตอน ที่หมูทอดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะไม่ได้แห้งนะเดี๋ยวคนไปคนมาน้ำผักเขาจะออกนะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะอย่าเพิ่งตกใจเห็นไหมเขาจะงวดลงถ้าเขาโดนความเค็มความเปรี้ยวนะคะ โหเห็นไหมคะหน้าตาน่าทานมากแซ่บมากเลยนะคะเพื่อนๆขอบอกสูตรนี้นะ นะคะ เราไปนะคะเพื่อนๆหมักหมูกันต่อเลยนะคะนี่ค่ะหมักหมูของเราจะใช้น้ำปลานะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะไม่ผสมน้ำใดๆนะเพราะว่าอยากให้หมูแห้งไวนะคะแล้วก็ ผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะต้องการตัดรส ของน้ำปลาเท่านั้นนะคะไม่ได้เน้นหวานออกเค็มแบบเค็มไม่มากอะค่ะเค็มปลาแรมปลาแรมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วเราก็ละคนทุกอย่างให้ละลายแล้วเราก็มาหั่นหมูเลยค่ะหมูพลอยเนี่ยใช้ประมาณ1โลแต่ว่าใช้จริงๆแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วเราก็หั่นเป็นแผ่นค่ะหนานะคะประมาณ1เซนแบบนี้ก่อนนะหนาประมาณ1เซนแบบนี้ก่อนหั่นไปทั้งครึ่งกิโลเลยค่ะทั้งเส้นเลยนะผัด แบบนี้ค่ะทั้งหมดเลยนะคะพอได้แบบนี้แล้วเราก็มาหั่นต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นประมาณ1เซนเช่นกันประมาณ1คูณ1เซนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะหนา1กว้าง1อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเวลาเขาทอดออกมาแล้วอ่ะเขาจะเล็กลงกว่านี้อีกนะคะแบบนี้เลยครึ่งกิโลนะเครื่องปรุงสัดส่วนตามนี้แล้วเราก็ใส่หมูลงมานวดกับน้ำปลาและเครื่องปรุงของเราเลยนะคะนวดไปประมาณ 2-3 นาทีแบบนี้นะคะนวดไปนวดแป๊บเดียวค่ะเขาจะดูดน้ำหมูเข้าไปหมดเลยแล้วเพื่อนๆอาจจะดมดูได้นะว่ามันหอมจริงๆค่ะหอมน้ำปลาเขาจะเคลือบหมูไว้แบบนี้เลยและสุดท้ายเดี๋ยวเรามาใส่แป้งเล็กน้อยเพื่อที่ให้เครื่องปรุงเขาเคลือบอยู่ในหมูของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆนะ คะแบบนี้เลยเห็นไหมคะหน้าตาน่าทานไหมเอ่ยนะคะแบบนี้นะ เห็นไหมคะหน้าตาน่าทานมากนะคะได้แบบนี้แล้วเนี่ยพลอยจะอันเนี้ยพลอยบอกเลยนะถ้าเพื่อนๆชอบเน้นหมูนะคะไม่ได้เน้นแป้งต้องการแค่เขาเคลือบหมูไปแบบนี้นะเพื่อนๆใส่แค่1ช้อนโต๊ะพอเพราะว่า เวลาเนี้ยเขาจะได้เอาแค่แป้งไปเคลือบบนหมู น้ำปลาจะได้อยู่ในหมูก็จะกรอบนะคะแต่ไม่ได้กรอบมากแต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากได้ให้มันหนาๆหน่อยได้ความกรอบเยอะๆใส่2ช้อนค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะพลอยหมักไว้อย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วพลอยก็เอาไปทอด นะคะจะทอดเลยก็ได้นะแต่ว่าพลอยขอหมักไว้แป๊บนึงแล้วเราลงกระทะกันเลยน้ำมันเราวอร์มไว้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องร้อนจัดนะไม่ต้องร้อนควันขึ้นนะพอเริ่มร้อนนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ถ้าน้ำมันร้อนควันขึ้นไม่ได้นะคะเพื่อนๆบอกเลยนะใส่ไปปุ๊บหมูเหลือง อาจจะไหม้ก่อนสุกด้านในนะคะแบบนี้ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยครึ่งกิโลนะคะพอหมดครึ่งกิโลแล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะใช้ปลายตะหลิวนะคะ ค่อยๆ แตะเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ติดเลยนะแบบนี้นะ1แป้ง2ไฟ3น้ำมันนะคะก็คือจะต้องลงตัวกันด้วยนะคะแบบนี้แล้วพลอยทอดอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูว่ามันติดไหมมันไม่ติดแน่นอน นะคะเนี่ยเขาจะค่อยๆแห้งแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องหมั่นคนนะอย่าให้มัน คนทุกวินาทีก็ไม่ใช่นะคะหมายถึงคนอยู่เรื่อยๆนะคะ คนเรื่อยๆเพราะอะไรเอ่ยเพราะหมูเขาจะสุกสม่ำเสมอสีสวยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆคนไปคนมาเขาจะเริ่ม ใช้ได้แล้วเห็นไหมคะจะมีฟองอันนี้ดูนะถ้ามันเริ่มสุกนะคะฟองเขาจะน้อยลงแล้วฟองเขาจะมีความใสๆแรกๆเขาจะฟองขาวๆใช่ไหมคะแต่เขาสุกได้ที่เขาจะเป็นฟองใสๆแบบนี้เพื่อนๆสังเกตนะฟองเขาจะนี่เห็นไหมคะสีสวยมาก สีสวยหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะใดๆคือตอนนี้หอมเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวพลอยจะเอาขึ้นแล้วนะเพราะว่าเราดูช่วงบริเวณเนื้อนะถ้าเนื้อเริ่มสีทองอ่ะเพื่อนๆเอาขึ้นเลยนะคะตรงมันเขาก็จะเริ่มแห้งแต่ถ้าเกิดรอให้ตรงส่วนเนื้อเขาแห้งเลยอะค่ะเดี๋ยวอาจจะไหม้ได้นะวันนี้พลอยใช้เป็นตะแกรงรองเพราะว่าเขาเยอะเนาะครึ่งกิโลนะคะก็เลยไม่ได้ใช้ทิชชู่นะคะแต่ก่อนจะขึ้นให้เพื่อนๆเร่งไฟนิดนึงแล้วก็เอาขึ้นเลยแบบนี้นะ นี่ค่ะสวยไหมเอ่ยหน้าตาน่าทานมากนะคะสวยด้วยนะคะหอมด้วยอร่อยด้วยเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะเมื่อสักครู่ที่เราวางไว้ที่โต๊ะอาหารนะคะนี่ตักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้ได้กลิ่นจังเลยคือหอมมากเพื่อนๆค่ะ หอมมากแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คือ มีความแห้งนะคะเพื่อนๆแห้งแล้วก็กรอบนะเห็นไหมคะตรงบริเวณเนื้อเขาจะแห้งกว่าตรงบริเวณมันนะแบบนี้นะเพื่อนๆคือหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆคือหอมเต็มบ้านเลยแล้วตอนนี้พลอยก็อยากทานมากๆแล้ววันอาทิตย์คือทำตอนแบบจะถึง5 โมงเย็นแล้วค่ะตอนนี้ แต่ก็คือยังทานอยู่เลยนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วพลอยก็ทานไปด้วยนี่นะคะโรยต้นหอมไปด้วยนะคะ อร่อยด้วยแล้วก็ต้องสวยด้วยถูกไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทานกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆของเรากันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะนี่ตักมาเลยหลายๆชิ้นจุกๆเลยค่ะเราทอดของเราเองเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆน่ะอาจจะไม่ได้ยินเสียงจะบอกว่าพลอยตักมาใส่จานนะแกรกอย่างนี้เลยค่ะคือความกรอบอาหารทอดทุกชนิดนะคะบอกเลยเราต้องทานตอนใหม่ๆเขาถึงจะกรอบมากแล้วก็อร่อยแต่ถ้านานไปเขาก็จะนุ่มลงนะคะเพื่อนๆแต่เราสามารถทอดแบบนี้ไว้ได้และทำเมนูอื่นๆนะคะเราไปชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆเมนูนี้นะบอกเลยว่าทำง่ายนะคะเพื่อนๆทำง่ายมากๆเลยไม่ได้ยากเลยนะคะเพื่อนๆเครื่องปรุงก็มีแค่3อย่าง จะบอกว่าเพื่อนๆคะ นะคะเราไปชิมกันเลยนะคะ รสชาตินะคะจะเค็มนำนะไม่ได้เค็มโดดนะคะเค็มหอมน้ำปลานะคะหวานปลาแล่มปลาแล่มตามลงมานะคะได้น้ำจิ้มนะคะที่แบบออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะราดบนหมูทอดของเราบอกเลยค่ะว่าเข้ากันมากๆหอมแซ่บอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆลองทำตามดูนะคะสำหรับวันนี้พลอยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามคลิปพลอยนะยังไงพลอยฝากช่องหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องให้พลอยหน่อยนะคะวันนี้พลอยต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ